อัปเดตสถานการณ์นะครับ หลังจากฝนเพิ่งตกไปนะครับ เมื่อวานฝนตกไปเมื่อเมื่อวานของเมื่อวาน เมื่อวานซืนนะครับ ฝนตกหนักมาก น้ำท่วมเต็มไปหมดครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ โอ้โห มีปลาตายอยู่ด้านข้างนะครับ เราก็มาดูว่าปลาเรายังครบไหมนะครับ เท่าที่เห็นเห็นมีห้าตัว หายไปหนึ่งนะครับ สังเกตมาสองวันแล้ว ก็ยังหาไม่เจอนะครับ น่าจะกับดาวปลาคาร์ฟแล้วนะครับ ตัวที่คล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเรียกว่าอะไรเนาะ ปลาสีเดียวนะครับ ออกแดงๆหน่อย ปรากฏว่าหาไม่เจอแล้วสองวัน น้องน่าจะหายไปกับน้ำ เหลือแค่เราผู้รอดชีวิตห้าตัว ตัวนี้ก็ไม่โตสักทีเนาะ ตัวเล็กยังไงก็เล็กเหมือนเดิม ก็จะช้อนมาดูละ เผื่อมีพยาธิเยอะ พวกปรสงปรสิตนะครับ ชุดแรกเห็นว่าโตมาก <coughs> ชุดหลังนี่ จากสามเหลือสอง มาดูตัวนิดเดียว มองในกล้องอาจจะไม่รู้ แต่ว่ามองด้วยตาเปล่า มันน่าจะสักประมาณ สองนิ้ว น่าจะได้นะครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับ โดยปกติเนี่ย ปลาคาร์ฟฝนตกแบบเนี้ยมีอยู่สองอย่าง ถ้าฝนตกน้ำเต็มปริ่มนะ มีอยู่สองอย่างก็คือไม่กระโดด ก็มุดลงใต้น้ำ <laughs> นิสัยปลาคาร์ฟนะครับ จะไม่เหมือนพวกปลาผิวน้ำแบบนี้ บางทีเขาอาจจะลอยอยู่เนาะ และยิ่งบ่อเราไม่ได้มีล้นน้ำ มันก็จะท่วมท่วมท่วม เอาปลาออกแทน แต่ก็ดูไม่ได้น้อยลงเลยนะปลา ยังเยอะเหมือนเดิม ใช่ไหม แป๊ก หรือแป๊กกิน ไปแล้วดูเต็มไปหมด ที่มารออย่างนี้คือขออาหารนะครับ แต่อาหารหมด <laughs> อาหารที่ผมซื้อไว้ก็เอามาเทแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ จำไม่ได้นะครับ นี่สองตัว บอกไปหรือยังก่อน ตัวนี้นี่สภาพเหมือนผสมตัวใหญ่สุด สภาพเหมือนไม่พ่อก็แม่เนี่ย น่าจะผสมมาสีเดียวกับพวกแบบโคฮากุใช่ไหม โคฮากุเนี่ย ตัวเนี้ยมันถึงได้ทรงปลาสีเดียว มีเกล็ดเงา ไม่เหมือนไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ยังเหมือนโคฮากุเต็มที่เลย แต่เป็นโคฮากุประเทศไทยนะครับ ก็ดูการเติบโตเนาะทีนี้เนี่ยบ่อเรามันหนึ่งเลยไม่มีกรองปลาคาร์ฟนะครับ ปกติต้องต้องมีกรอง เอาไว้กรองของเสีย บ่อนี้ไม่มีนะครับ น้องก็อยู่ได้ แต่ห้ามเยอะกว่านี้ ถ้าเยอะกว่านี้เมื่อไหร่ของเสียจะ จะเยอะ น้ำก็จะเป็นพิษนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีกรองเนาะ หรือดีไม่ดีถ้ามันตัวใหญ่เกินเนี่ยต้องเอาออก เพราะว่าของเสียมันจะเยอะนะครับ เนี่ยอาจจะไปยกชุดเลยเนี่ยสามตัวเนี่ย ตัวไล่ๆกันเลย เลยชุดนี้นะครับ แล้วเราก็หาของใหม่มาใส่ วนไปเรื่อยๆเนาะ วนไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าตัวใหญ่เกินก็ต้องเอาออก เพราะว่าบ่อสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นมลพิษซะเยอะ บ่อเราไม่มีกรองไม่พอ บ่อเราไม่มีล้นน้ำด้วย ก็คือเวลาน้ำท่วมมันก็จะท่วมเต็มนะครับ ท่วมเต็มเลย ล้นออกมา ถ้าบ่อมี skimmer นะครับ เจาะ ไม่ใช่ skimmer พวกล้นน้ำมันก็จะไหลออกไปข้างนอกเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของบ่อน้อยเลี้ยงปลาหางนกยูง แต่ดันทุลังมาเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ <laughs> นี่นั่งอยู่นานพอสมควรพร้อมกับติดตามสองวัน แสดงว่าหายไปแล้วหนึ่งตัวจริงๆนะครับ น้องได้หายไปแล้ว น่าจะกลับดาวปลาไปแล้วนะครับ อืม ก็เดี๋ยวรักนะครับ เดี๋ยวเราเอาของเรากลับสามตัว <laughs> กลับไป ลงบ่อดินดีกว่าเนาะ จะได้ตัวใหญ่ๆ แล้วเราก็หาชุดใหม่มาใส่ <laughs> วนไปเรื่อยๆ รอตัวใหญ่กว่านี้สักหน่อย เอาให้มันไปแล้วมันไม่โดน ปลา ปลา ไอ้นกเป็ดน้ำสอยนะครับ เนี่ย สามตัวเนี่ย จิกพอกลับดีกว่าครับ ถึงแม้จะเป็นปลาเราซื้อ <laughs> ก็ตาม แต่ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเรา เอาตัวใหม่มาลงบ่อยๆ ซื้อใหม่ตัวสิบบาทเองนะครับ แล้วก็ดูให้มันโตแล้วก็เปลี่ยนตัว เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะอยู่ที่นี่ลำบาก เดี๋ยวโตสัก <coughs> ยี่สิบเซนค่อยเอากลับ ยาวไปหรือเปล่า อาจจะสักสิบห้าเซนก็พอ นะครับ ไปแล้ววันนี้มาอัปเดตนะครับ เพราะว่า น้องปลาคาร์ฟเราน่าจะหายไปแล้วแน่ๆหนึ่งตัว เหลืออยู่ห้าตัวเพียวๆนะครับ ก็หวังว่าจะไม่หายเพิ่มอีกในฝนตกคราวหน้า เพราะว่านี่เพิ่งเริ่มฤดูฝน ยังหายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย